การรักษามีโอกาสที่จะรอดชีวิตอย่างไร เป็นปัญหาจากโครโมโซมไม่มีการแพทย์ใดในโลกที่จะสามารถรักษาเด็กที่พิการในท้อง เต็มที่หมอบอกว่าเขาจะอยู่ได้แค่สามปี เขาจะต้องอยู่ในตู้อบต้องมีสายอาหารระบบขับถ่าย หัวใจเต้นเองไม่ได้ต้องมีเครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา เราต้องใช้เงินกับเขาถึงสี่ล้านห้าจำเป็นที่จะต้องยุติการตั้งครรภ์ขอไม่ยุติการตั้งครรภ์โดยการที่ผมจะ ขอพึ่ง พระเจ้า ซึ่งผมพึ่งพิงพระองค์มา ยี่สิบห้า ปี ดังนั้นผมก็บอกกับคุณหมอว่าผมขอกลับไปอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ไม่ไม่เซ็นในวันนั้น สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็เข้าไปที่โบสถ์แล้วก็คุกเข่าลงกับพื้น ร้องไห้หนักมากครับ บอกกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทรงรักษา เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ จับมือกันกับภรรยา ร้องไห้ จับมือกันอธิษฐาน กินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจมาก เพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ในเวลานั้นคือเราก็พยายามที่จะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า เราอ่านพระคัมภีร์กันครับ สามีภรรยาพูดคุยถึงน้ำพระทัยพระเจ้าที่พระเจ้าได้ พระเจ้าจะสื่อสารอะไรกับเรา เสียงของพระเจ้าที่มาจากพระคำเนี่ย พระคัมภีร์เนี่ยสู้กับเสียงของหมอ พระคำของพระเจ้าเนี่ยคือภรรยาพี่โอมเขาเขียนบล็อกไว้เลยนะว่าพระเจ้าตรัสอะไรแต่ละวันเนี่ยแล้วในช่วงเวลาตลอดเดือนนั้น พระเจ้าบอกเราว่าอย่ากลัวข่าวร้าย พระเจ้าจะให้ลูกของเราเนี่ย เอ่อเป็นพร ช่วงแรกก็ขอพระเจ้าเลยครับกดอาหารอธิษฐานเลยขอพระเจ้าเลยว่าพระเจ้าพระองค์ทำได้ ไอ้ช่วงเดือนนึงที่อธิษฐานเนี่ยนะพี่โอมก็ต่อสู้กับพระเจ้า ตอนหลังพระเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนหัวใจมาเป็นคำอธิษฐานที่พระเยซูบอกว่าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พี่โอมก็เสิร์ชด้วยนะว่ามีผู้รับใช้คนไหนที่มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมบ้าง <laughs> เพื่อที่เราจะดูท่านเป็นแบบอย่างในการรับใช้พระเจ้า อารมณ์เหมือนกับว่าลูกเนี่ยมอบให้กับพระเจ้านะ ชีวิตนี้ก็มอบให้กับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะให้ลูกเป็นอย่างเงี้ยเพื่อจะหนุนใจใครก็แล้วแต่ถ้าพระองค์จะใช้ แต่ขอให้ช่วยลูกในการปรับตัวด้วยละกัน แล้วตอนหลังก็ยอมจำนนกับพระเจ้า ยอมพระเจ้าครับ ลูกยอม หลังจากนั้นหมอนัดครับ ครบรอบหมอนัดพอดี ตรวจอยู่สามชั่วโมงครึ่ง ก็แปลกใจที่ทำไมตรวจนานจัง คนมาหลังเราแป๊บเดียวเขาก็กลับบ้านแล้ว สิบห้านาที ยี่สิบนาทีเขากลับบ้านแล้ว หมอ ออกมาตอนเที่ยงครึ่ง ตอนนั้นนี่คนไข้กลับบ้านหมดแล้ว เหลือผมนั่งอยู่ที่ มานั่งรอคนไข้อยู่แค่คนเดียว หมอออกมาเนี่ยหมอเขายิ้มครับ แล้วหมอก็มานั่งข้างๆ แล้วหมอพูดประโยคนี้ว่า คุณพ่อ หมอไม่ได้ทำอะไรเลยนะสงสัยพระเจ้ารักษาหมอเปิดแฟ้มประวัติครับหมอบอกว่าถ้าไม่ดูหน้านี้นะตั้งแต่แรกเกิดจนมาถึงเดือนที่แล้วเนี่ยนะถ้าดูแค่หน้าปัจจุบันเนี่ยเขาเหมือนเด็กปกติมากเลยยังไงครับหมอคือผมก็แบบตาลุกเลยนะตื่นเต้นมากหมอบอกว่าคอที่หนาเนี่ยมันยุบตัวลงผสมกับตัวเด็กที่ใหญ่ขึ้นถ้าอายุครรภ์ขนาดนี้แล้วคอเขาขนาดนี้เขาเหมือนเด็กปกติกะโหลกศีรษะที่เล็กที่ไม่มีเนื้อสมองเนี่ยกลับโตขึ้นแล้วก็มีเนื้อสมองอย่างปกติหัวใจรั่วยังรั่วอยู่แต่ว่าอัตราส่วนการตีบเนี่ยหมอบอกหมอพอใจหมอบอกว่าถ้าตีบแบบนี้ต่อไปอาจจะติดได้เองโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเพดานโหว่ปากแหว่งหมอบอกไม่มีไม่มีเข้ามาไม่มีเลยนิ้วที่โผล่ออกมานิ้วเกินมันวุบหายเข้าไปแต่ว่านิ้วซ้ายเนี่ยมันไม่ใช่นิ้วแต่มันกลายเป็นติ่งเนื้อเล็กๆหมอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรตัดให้สรุปคือลูกผมหายครับ คืออัศจรรย์มาก วันนี้ผมมีความสุขมากครับหมอพูดเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนี้ลูกแปดขวบแล้วแล้วก็แรงเป็นนักกีฬาตั้งชื่อลูกคนนี้ว่าไททัสเขาจะได้ไม่ลืมพระคุณพระเจ้าไททัสแปลว่าพระเจ้าช่วยให้รอดครับ ในท่ามกลางความทุกข์แล้วก็ไม่มีมนุษย์คนไหนหรือคนที่เชี่ยวชาญคนใดในโลกเนี่ยที่จะสามารถช่วยเราในสภาวะที่หนักมากของชีวิต คือหมอเขาก็พูดตามสถิติจริงๆแต่ว่าถ้าไม่มีพระเจ้าผมบอกได้เลยนะก็ต้องเหมือนแม่ที่แม่บอกก็ต้องเชื่อหมอแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตนี้เนี่ยไม่ได้พึ่งแค่มนุษย์เนี่ยแต่ว่ามีพระเจ้าที่พึ่งได้และเราก็ขอพึ่งพระองค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางปัญหาที่มีอยู่พระเจ้าที่มองไม่เห็นพระองค์กลับเด่นชัดมากๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องลูกนะฮะจริงๆหลายเรื่องที่พระเจ้าได้ให้ผมเนี่ยมีประสบการณ์ที่ทำให้รู้ว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้อยู่ไกลเราเลย ดังนั้นการอธิษฐานของเราเนี่ยเรารู้เลยว่าพระองค์เนี่ยอยู่ใกล้เมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ผมมั่นใจฮะว่าทุกสิ่งที่ร้องทูลต่อพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์พระเจ้า ทรงรับฟัง เหนือกำลังของมนุษย์ อย่าลืมว่ามีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่พร้อมที่จะ ช่วยเหลือเราอยู่ครับ